แฟนๆ โดนว่าที่เจ้าสาวของเวียร์ตกแล้ว แชร์ความน่ารักรัวๆ สะพัดเรือนหอสุดอลังการ โดนตกกันเป็นแถว ล่าสุดแฟนคลับออกมาแชร์ภาพไลฟ์สไตล์วิกกี้ว่าที่เจ้าสาวพระเอกดัง เวียร์ ศุกลวัฒน์พร้อมข้อความว่า โดนว่าที่ภรรยาเฮียตกแล้ว โดยเผยภาพแต่ละโมเมนต์ที่เป็นไลฟ์สไตล์ของสาววิกกี้ สวยไม่แพ้ดารา ทั้งยังแห่ชมว่ามีความละม้ายคล้ายนางเอกซีรีส์จีน ขณะที่โลกออนไลน์มีการแชร์ข่าวสะพัดว่าพระเอกดังซื้อคฤหาสน์หรูเป็นเรือนหอ เป็นบ้านหรู ย่านกรุงเทพกรีฑา นวัตกรรมจากญี่ปุ่น สนนราคา สามสิบห้าถึงเก้าสิบ ล้านเลยทีเดียว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ